กรี๊ดหนักมากน้องลิซ่ามา TikTok ค่ะทุกคน และแล้วก็เป็นจริงก่อนหน้านี้มีการเมาส์กันอยู่ว่าตกลงว่านี่คือ TikTok ของน้องลิซ่าจริงๆหรือเปล่า ล่าสุดน้องลิซ่ามาปรากฏตัวผ่าน TikTok นะคะ แล้วก็ใช้แคปชั่นเป็นรูปดาวแบบแคปชั่นใน IG ก่อนหน้านี้เรียกได้ว่ามีแต่ดาวทั้งนั้นค่ะ แล้วที่น่าสงสัยอีกอย่างหนึ่งนอกจากแคปชั่นที่เป็นรูปดาวแล้วเพื่อนๆน้องลิซ่ายังเลือกใช้เพลงประกอบที่มันชื่อว่า COMING SOON นี่ไงมีแต่เรื่องให้น่าสงสัย หมายถึงว่า COMING SOON ในที่นี้ก็คือเพลงใหม่และก็อัลบั้มใหม่ใช่ไหมคะเต้าลิสรอจับตาได้เลยน้องมา เป็นลุคตอนที่น้องลิซ่าอยู่คาเฟ่ที่เกาะสมุย งานนี้ลูกสาวไม่ได้มาเล่นๆนะคะแม่ใครยังไม่ได้ชมไปชมด่วนๆเลยนะคะมาโพสท่าเก๋ๆโชว์กระเป๋าปังๆ และก็เสยผมให้ได้เห็นความสวย ล่าสุดลูกสาวจะรันวงการดาว TikTok แล้วล่ะค่ะยาใจแฟนๆมากๆเลยนะคะ วันนี้เพราะว่าน้องลิซ่ามีการถ่ายทำซีรีส์อยู่ก็คาดว่าซุ่มทำงานอย่างเต็มที่อาจจะไม่ได้มาอัปเดตอะไร ก่อนหน้านี้มีการสงสัยว่านี่คือ account TikTok ของน้องลิซ่าจริงๆหรือเปล่าเพราะว่ามันไปเชื่อมโยงกับเพลงต่างๆของน้องลิซ่าไม่ว่าจะช่วง Money นะคะและแล้วก็สู่วันนี้น้องลิซ่าลงคลิปใน TikTok เรียบร้อยแล้วค่ะแม่ฝากทุกคนไปชมเต้าลิสของเราเยอะๆและก็หวีดกันฉ่ำๆไปเลยสำหรับคลิปนี้เป็นไงสะโพกองเอวลูกสาวลิซ่าสวยมากค่ะตัวแม่เขารันวงการ TikTok แล้วนะนี่สิทำถึงทำจึ้งมาก